สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ เราพบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้เรามาส่องอั้มพัชราภากับไฮโซพกกันนะคะ คืนดีกันแล้วหรือเปล่า จับตามองโมเมนต์มุ้งมิ้งกลางตลาดค่ะ เอ๊ะยังไงคืนดีกันแล้วหรือ กลับมาทำให้หัวใจแฟนๆชุ่มชื้นอีกครั้งสำหรับซุปตาตัวแม่ อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อนะคะ ที่เพิ่งจัดงานตลาดส่วนตัว ตลาดอั้มซึ่งรวมพลคนสนิทมาเดินช็อปกันอย่างอบอุ่น แต่ที่ทำเอาหลายคนต้องจับตามองเป็นพิเศษนั่นก็คือ การปรากฏตัวของอดีตคนรักอย่างไฮโซพกประธานวงพรประภานะคะ ที่เดินทางมาให้กำลังใจอั้มถึงที่งาน แถมยังมีภาพทั้งคู่นั้นเดินเคียงข้างกันอย่างใกล้ชิด พูดคุยกันอย่างสนิทสนมมีทั้งช็อตหยอกล้อและร่วมรับประทานอาหารกันด้วย ดูเป็นคู่รักที่กลับมาคืนดีกันอย่างชัดเจนกันเลยค่ะ และโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนี้ยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือเรื่องการ return ของทั้งคู่ที่ดังมาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนจะจริงหรือไม่จริงนั้นก็คงต้องรอจับตามองกันต่อไปนะคะ ค่ะก็เรียกว่าทำให้หัวใจแฟนๆกลับมาชุ่มชื้นกันอีกครั้งจริงๆนะคะสำหรับทั้งสองคนนี้ และจะจริงหรือไม่จริงนั้นเราก็คงต้องรอลุ้นและเชียร์กันต่อไปค่ะ